สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Penpisut Story นะคะทรายทำคลิปเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์เรียบง่ายสไตล์มินิมอลการท่องเที่ยวแล้วก็การเลี้ยงลูกค่ะ วันนี้นะคะทรายก็มีคลิปมินิมอลมาฝากทุกคนนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมต้องปรับใช้ไลฟ์สไตล์มินิมอลไลฟ์สไตล์เรียบง่าย ซื้อของเฉพาะจำเป็นชอบจริง ๆ เลือกซื้อของนะคะ และทำไมถึงต้องประหยัดนะคะ วันนี้นะคะทรายก็อยากจะมาแชร์นะคะ มุมมองความคิดความเห็นของตัวเองนะคะ ว่าทำไมทรายถึงหันมาประหยัดมากขึ้นนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยทรายไม่ได้เป็นคนประหยัดเลยนะคะ ทุกคนมีเงินเข้ามาเยอะนะคะ แต่ว่าไม่รู้จักวิธีบริหารเงินนะคะ แล้วก็บางทีก็ไปยืมคนอื่นก็ยังมีนะคะ ทุกคนเป็นเด็กอยู่เลยอะแต่ใช้หนี้นะคะ เคยคิดในใจนะคะ ว่าคนไม่มีต้นทุนอย่างฉันเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องไปกู้เงินนะคะ ติดหนี้ผ่อนหนี้วนไปนะคะ แล้วชีวิตไม่ค่อยมีเป้าหมาย ไม่มีจุดยืนของตัวเอง แต่ถ้ามีจุดยืนก็เป็นจุดยืนอะไรที่ไร้สาระค่ะ ทุกคนไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตนะแถมยังมีหนี้ต่างหากนะคะ ทุกคนไม่ใช่หนี้ที่สร้างมูลค่าอะไรให้กับตัวเองเลยนะคะ ไม่ใช่หนี้บ้านไม่ใช่หนี้รถนะคะ เป็นหนี้บริโภคทั่วไปค่ะ ซื้อเสื้อผ้าท่องเที่ยวทานอาหารเก๋ๆนะคะ ทุกคน แต่เมื่อเวลาผ่านไปเราก็โตขึ้นนะคะ ทุกคน ดีใจที่ตัวเองก็มีโอกาสเติบโตทางความคิดขึ้นนิดนึงนะคะ ก็เข้าอินเทอร์เน็ตไปแล้วก็หาพวกความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะเหนื่อยเหลือเกินเบื่อเหลือเกินที่ตัวเองก็ติดหนี้แล้วก็กังวลว่าจะใช้หมดไหมถึงแม้จะมีเก็บอะค่ะทุกคนก็ยังมีหนี้อยู่เลย แล้วก็เพิ่งเริ่มทำงานนะคะ ดังนั้นพอทรายได้เข้าไปดูข้อมูลเรื่องการเก็บเงิน การดูแลเงินบริหารเงินของตัวเองเนี่ยก็ทำให้ทรายนะคะ เริ่มหันมาประหยัดเงินนะคะ และเข้าใจเรื่องการเงินหลาย ๆ ด้านอย่างเช่น เราเนี่ยเป็นหนี้ได้ถ้าหนี้นั้นนะไม่ทำให้เราเดือดร้อนเราผ่อนได้นะคะ และเรื่องการเก็บเงินก็เหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยทรายใจร้อนนะคะ ไม่เคยเชื่อหรอกค่ะว่าการเก็บเล็กผสมน้อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆจะทำให้เราเนี่ยมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะทรายไม่เคยรู้หรอกค่ะ ไม่เคยมีความอดทนที่จะเก็บนานขนาดนั้นนะคะ คิดอย่างเดียวว่าต้องหางานให้ได้เงินเยอะๆ จะได้มีชีวิตที่ดีคิดแค่เนี้ยค่ะทุกคนเอาละค่ะเดี๋ยวทรายจะแชร์นะคะ ประสบการณ์เหตุผลว่าทำไมทรายถึงประหยัดเงินมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะคะ ทุกคนสิ่งที่ทรายจะแชร์วันนี้นะคะ อาจจะไม่สามารถปรับใช้ได้กับทุกคนนะคะ แต่ว่าอาจจะมีบางคนที่กำลังมองหาว่าต้องประหยัดเงินยังไงทำไมต้องประหยัดเงินทำไมชีวิตจะต้องเรียบง่ายมากขึ้นทำไมเราต้องเลือกสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญสำหรับตัวเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าทำไมนะคะทรายถึงเลือกที่จะประหยัดเงินมากขึ้นค่ะ ข้อ1นะคะทรายชอบไลฟ์สไตล์ชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ มีโอกาสได้ใช้เวลากับลูกกับครอบครัวนะคะ ได้ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆการผจญภัยเล็กๆน้อยๆการท่องเที่ยวนะคะ ที่มีความสุขและทรายชอบทำงานที่บ้าน ชอบทำงานคนเดียวทำกับคนอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าชอบทำคนเดียวมากกว่า แล้วก็ควบคุมเวลาการทำงานของตัวเอง เนี่ยเป็นสิ่งที่ทรายชอบทำนะคะ ถ้าเกิดว่าทรายเลือกที่จะใช้ชีวิตที่หรูหราหรือว่าซื้อของแพงตลอดเวลา เป็นเรื่องปกติค่ะว่าถ้าเราต้องการสิ่งเหล่านั้นแล้วต้นทุนชีวิตเราไม่ได้สูงเนี่ยเราก็จะต้องแลกเวลาของเรานะคะ เพื่อที่เราจะใช้เวลาทำงานเยอะๆ เพื่อที่เราจะได้เงินเหล่านั้นมาซื้อของแพงๆที่เราต้องการนะคะทรายคิดว่าถ้าเรารู้ไลฟ์สไตล์ของตัวเองแล้วเราพอใจในชีวิตของเราค่ะทุกคนเราก็ ทำงานที่เราพอใจแล้วก็หาเงินให้เพียงพอกับที่เราจะใช้แล้วเราต้องการที่จะเก็บนะคะแล้วการทำงานต่างๆเราก็ต้องขยันทำในสิ่งที่เราทำเราอาจจะทำน้อยชั่วโมงแต่ว่าในตอนที่เราทำเราก็ขยันไปด้วยนะคะทรายไม่ได้แอนตี้เงินหรือว่าการหาเงินนะคะเพียงแต่ทรายคิดว่าทรายต้องประหยัดเงินมากขึ้นนะคะเพื่อที่ทรายจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่ทรายต้องการนะคะข้อ2นะคะไม่อยากมีหนี้เยอะไม่อยากใช้หนี้วนไปตลอดชีวิตค่ะทุกคนทรายก็เข้าใจนะคะว่าหนี้ไม่มีใครอยากเป็นหรอกค่ะแต่ว่าบางครั้งก็ต้องจำเป็นที่จะเป็นหนี้เพื่อที่จะได้อะไรบางอย่างมานะคะทรายไม่ได้หมายความว่าทรายจะไม่เป็นหนี้เลยนะคะหรือว่าเกษียณก่อน40อะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะเพียงแต่ว่าทรายเนี่ยอยากประหยัดมากขึ้นเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถผ่อนหนี้ที่เรามีได้อย่างไม่ต้องเครียดนะคะเพราะว่าทรายมีลูก2คนแล้วทรายอาชีพก็คือแม่บ้านนะคะแล้วก็มีงานเสริมก็คือ YouTube แล้วก็งานแปลดังนั้นเนี่ยทรายอยากจะมีโอกาสนะคะได้ทำให้บ้านเป็นบ้านที่เป็นครอบครัวเป็นบ้านที่สร้างความทรงจำให้ดีๆกับลูกนะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีลูกก็ตามนะคะการเป็นหนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจแล้วก็ร่างกายเรานะคะทุกคนทรายก็เป็นหนี้บ้านนะคะทุกคนแล้วทรายคิดว่ายอมเป็นหนี้บ้านนะคะเพราะว่าบ้านเนี่ยเราก็ได้อยู่เราได้ทำงานตลอดนะคะเป็นการลงทุนนะคะที่คุ้มสำหรับครอบครัวทรายนะคะแล้วก็ค่าเช่าเนี่ยแพงกว่าค่าผ่อนบ้านค่ะทุกคนข้อ3นะทรายเหนื่อยกับการวิ่งตามแฟชั่นวิ่งตามถ้าเขามีอย่างนั้นเราอยากมีบ้างเนี่ยคือมันไม่ไหวค่ะทุกคนไม่ใช่ว่าทรายแข่งไม่ไหวแล้วอยากจะยอมแพ้นะคะแต่จริงๆแล้วทรายไม่ได้อยากแข่งนะคะทุกคนจริงๆแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะคะแต่อย่างที่เคยบอกว่าทรายเป็นคนที่ชอบใช้ของดีๆที่ดูดีค่ะทุกคนไม่ได้อยากจะซื้อบ่อยหรือว่าซื้อแล้วไปอวดใครอย่างเงี้ยค่ะทุกคนไม่ใช่นะแต่ว่าซื้อเพื่อตัวเองนะคะแล้วก็ชีวิตเนี่ยค่ะทุกคนเราไม่จำเป็นจะต้องรวยหรือว่ามีเงินเพื่ออวดใครนะคะทรายคิดว่ามันไม่ควรจะเป็นเป้าหมายของการใช้ชีวิตแต่ว่า ฉันต้องรวยฉันต้องมีนั่นมีนี่เพื่อที่จะได้ลบคำสบประมาทคนอื่นคือมันไม่จำเป็นนะคะทุกคนถ้าเรามีโอกาสใช้เงินในสิ่งที่เราเลือกแล้วว่าเราชอบเราอยากทำนะคะทรายคิดว่านั่นเป็นการตอบโจทย์ที่ดีกว่าสำหรับเรื่องการหาเงินนะคะทรายประหยัดมากขึ้นนะคะแล้วก็การประหยัดนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าเราขี้เหนียวขี้งกนะคะแต่เป็นการเลือกการใช้เงินให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราเหมาะกับความต้องการของเราเลือกนะคะจัดลำดับความสำคัญเลือกในสิ่งที่ต้องการจะทำให้เราเนี่ยประหยัดมากขึ้นเพราะว่าการที่เราซื้อทุกสิ่งทุกอย่างใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเที่ยวทุกที่นะคะโดยที่เราไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไรเนี่ยบางทีก็ทำให้เราเนี่ยใช้เงินสิ้นเปลืองไปนะคะทุกคนเราไม่ได้ทำให้เราเนี่ยมีความสุขหรือมีประสบการณ์ที่ดีขึ้นมานะคะเช่นทรายเป็นคนที่ชอบทานกาแฟทานเค้กแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปทานกาแฟที่ร้านได้ทุกวี่ทุกวันค่ะทุกคนแต่ก็เลือกที่จะทำกาแฟทานเองที่บ้านทำเค้กทานเองที่บ้านแล้วก็ออกไปทานกาแฟข้างนอกบ้านบ้างนะคะตรงเนี้ยก็คือทำให้ประหยัดเงินมากขึ้นนะคะหรือว่าการซื้อของอย่างเช่นเสื้อผ้าทรายชอบซื้อเสื้อผ้าอย่างเงี้ยนะคะทรายจะไม่ซื้อเสื้อผ้าที่ราคาเต็มนะคะทุกคนทรายพยายามจะหาคูปองส่วนลดนะคะหรือว่าซื้อในช่วงที่ลดราคาในแบบที่เราอยากได้นะแต่ละร้านก็มีลดราคาเยอะมากเราแค่ต้องรอ สักพักหนึ่งนะคะเราก็จะได้ราคาที่ถูกใจแล้วก็ได้ของที่ถูกใจเราค่ะ ข้อ5นะคะทรายประหยัดมากขึ้นเพราะว่าทรายไม่อยากจะใช้ทั้งชีวิตในการหาเงินนะคะ ชีวิตของเราค่ะทุกคนเรามีความสุขได้ตอนนี้ค่ะ เมื่อก่อนทรายคิดแบบนี้นะคะ ว่าฉันจะต้องทำงานที่ดีหรูเลิศนะคะ แล้วก็ได้เงินเดือนเยอะชีวิตฉันถึงจะมีความสุขชีวิตฉันถึงจะมีโอกาสที่ดีนะคะ แต่จริงๆแล้วการใช้ชีวิตในแต่ละวันเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ทุกคนเรามีชีวิตเพื่อใช้ชีวิตตอนนี้ แล้วถ้าตอนนี้ของเราดีเนี่ยอนาคตทรายก็คิดว่าจะดีด้วยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ประหยัดเราทำงานได้เงินเยอะ แล้วเราก็ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเหมือนเดิมค่ะทุกคนเราก็ไม่มีเงินเก็บเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นเนี่ยถึงแม้เราจะได้เงินเยอะ หรือว่าเราจะได้เงินน้อย เราต้องรู้ว่ารายได้เราเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่ เราอยากจะเก็บเท่าไหร่ เรามีเป้าหมายอะไรกับชีวิตนะคะ ถ้าเราเขียนออกมาเราจะเห็นภาพมากขึ้น แต่ถ้าเราแค่คิดอย่างเดียวค่ะ ทุกคนความคิดนั้นก็จะวิ่งอยู่แต่ในหัวเราไม่ได้ออกมาเป็นการกระทำของเรานะคะ ถ้าเราไม่รู้เรื่องเหล่านี้ค่ะ ทุกคนจะทำให้เราใช้ชีวิตแบบหลงทางนะคะ เราใช้ชีวิตมุ่งหาเงินเกินไป จนเราลืมคนรอบตัว ลืมที่จะใช้เวลากับคนรอบตัว เพราะฉะนั้นนะคะทรายแนะนำให้เรารู้ว่าเราได้เงินเดือนเท่าไหร่ มีหนี้เท่าไหร่ต้องใช้เท่าไหร่มีภาระเท่าไหร่จะทำให้เราเนี่ยมองชีวิตของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น เราจะได้เห็นว่าเราต้องทำงานมีรายได้ที่เพียงพอ แล้วถ้าเกิดว่างานหลักเนี่ยไม่พอเราอาจจะต้องหางานเสริมนะคะ ซึ่งเราก็ต้องดูแล้วก็รักษาสมดุลการใช้ชีวิตด้วยนะคะทุกคน ข้อ6นะคะทรายประหยัดเงินมากขึ้นเพราะว่าอยากจะมีเงินทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำซื้อของในสิ่งที่อยากได้ แล้วมีเงินเผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะ ทุกคนชีวิตไม่แน่นอนค่ะทุกคนบางทีบริษัทอาจจะปิดตัวบางทีเราอาจจะถูกไล่ออกอาจจะเกิดเหตุการณ์เหมือนโควิดบางทีอาจจะเกิดแผ่นดินไหวคือเราไม่รู้เลยค่ะทุกคนถ้าเรามีทรัพย์สินอะไรบ้างนะคะ อาจจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะคะ อย่างน้อยเนี่ยถ้าเรามีในช่วงที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ยังจะมีเงินช่วยเหลือเราตอนนั้น ก่อนที่เราจะไปหางานใหม่ค่ะทุกคนแล้วการที่เรามีรายได้เสริมหรือว่างานเสริมค่ะทุกคนจะทำให้เราถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำเป็นงานหลักแต่ว่าเราตกงานหรือว่าถูกไล่ออกนะคะ จากงานหลักเราก็มีทักษะไปต่อยอดจากงานเสริมที่เรามี ข้อ7นะคะทรายประหยัดมากขึ้นนะคะทรายจะซื้อของขวัญอะไรเงี้ยเฉพาะช่วงที่เป็นเทศกาลสำคัญนะคะ อย่างเป็นวันเกิดหรือว่าจะเป็นช่วงคริสต์มาสนะคะเราจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราตื่นเต้นกับของที่เราได้ เรารู้สึกว่าเรารอคอยค่ะทุกคนไม่ใช่ว่าคือจะได้อะไรก็อยากได้ตลอดเวลาเราจะไม่ค่อยเห็นค่ากับสิ่งเหล่านั้นนะคะ ทุกคนและชีวิตนี้ไม่ได้แฮชแท็กของต้องมีอะค่ะทุกคนไม่มีชีวิตก็อยู่ได้นะคะ happy สบายมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นนะคะทุกคนแล้วข้อสุดท้ายนะคะทรายประหยัดมากขึ้นเพราะว่าทรายอยากจะลดการใช้ทรัพยากรลงค่ะทุกคนทรายรู้นะคะว่าโลกเราเนี่ยมีทรัพยากรมากมายนะคะ ทุกคนแล้วการรักโลกหรือว่าดูแลสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่ไกลตัวเรานะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ เราทำในส่วนของเราเราซื้อของที่จำเป็นเราได้ใช้นะคะ ทุกคนแล้วก็ใช้อย่างคุ้มค่า เพื่อที่เราจะได้ใช้ทรัพยากรน้อยลง แล้วเราก็จะใช้เงินน้อยลงด้วยค่ะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งทรายมีลูกนะคะเขาก็จำเป็นจะต้องใช้ทรัพยากรในอนาคตนะคะ ทุกคนทรายก็อยากที่จะประหยัดในส่วนของตัวเองนะคะ เพื่อที่เขาจะได้มีทรัพยากรมีชีวิตที่ดีเหมือนที่เรามีนะคะ และเนี่ยแหละค่ะเป็นสาเหตุที่ทรายประหยัดมากขึ้นนะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าเงินเนี่ยมีมากมายนะคะ เพียงแต่เราต้องหาให้ถูกจุด แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นนะคะ ทุกคนที่เราจะมีเงินเยอะๆ เราก็จะต้องประหยัดก่อนนะคะ ทุกคนเราก็จะต้องใช้เงินให้ตรงจุดบางคนอาจจะโชคดีอาจจะประสบความสำเร็จไว มีเงินไวบางคนอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่พร้อมนะคะ มีเงินพร้อมตรงนี้ก็เป็นความโชคดีนะคะ แต่ทรายก็เห็นหลายคนเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเขาก็ทำงานนะคะถึงแม้ว่าครอบครัวเขาจะมีเงินอยู่แล้วนะคะ แล้วทรายมาแบ่งปันประสบการณ์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าทรายมีเงินเยอะก็พูดได้สิว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ทรายหาเงินไม่ได้เยอะนะคะทุกคน แต่ว่าเรารู้ว่าเราต้องใช้เท่าไหร่ต้องเก็บเท่าไหร่เราเป็นหนี้นะคะ ทุกคนแต่เราสามารถที่จะผ่อนได้แล้วก็เรามีอิสระในการใช้ชีวิต เรามีเงินเพียงพอในสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำตลอดเวลานะคะ ทุกคนเราก็ต้องมีช่วงเวลาที่เราเก็บ เราก็ต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานประมาณนั้นนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะทรายก็คิดว่าคือการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ แล้วก็มินิมอลในแบบของทรายนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ